สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาทำเม็ดขนุนไส้เผือกกันนะครับ อันนี้เราลดขั้นตอนไปนะครับ การกวนไส้เราไม่ได้ถ่ายวิดีโอเก็บไว้ เรามาข้ามถึงขั้นตอนการปั้นเลยนะครับ ปั้นช้าหน่อย มือสมัครเล่น <laughs> ไม่ใช่มืออาชีพนะครับ ได้แล้วหนึ่งลูก สวยไหมครับ ช้าหน่อยนะครับ มือสมัครเล่น อันนี้เราไม่ได้ทำทานเองนะครับ เราทำไว้สำหรับไปเยี่ยม ญาติพี่น้องเพื่อนฝูง ที่นำของมาเยี่ยมเราตอนเราป่วยเป็นโควิดนะครับ กักตัวหนึ่งเดือนนะครับ ได้แล้วหนึ่งถาด อันนี้เป็นเราแยกไข่นะครับ แยกไข่ขาวออกจากไข่แดงนะครับ เดี๋ยวเราจะนำไข่แดงมาใช้ <coughs> ในการชุบเม็ดขนุนที่เราเตรียมไว้นะครับ <coughs> สีสวยไหมครับ อันนี้เป็นไข่เป็ดผสมกับไข่ไก่ เพื่อให้สีเขาสวยครับ ให้สีเหลืองสวย เสร็จแล้วเราก็มาชุบไข่นะครับ แล้วก็มาหย่อนลงในน้ำเชื่อม น้ำเชื่อมนี้เราผ่านความร้อนมาแล้วนะครับ เราต้มจนเดือดแล้วนะครับ แต่เราต้องพักเอาลงมาพักไว้ มีความร้อนแต่ว่าไม่เดือดนะครับ แม่บ้านบอกว่าถ้าเดือดจะทำให้เม็ดขนุนแตกนะครับ ไม่สวยไม่เป็นลูกนะครับ จึงต้องมาหย่อนที่มีความร้อน แต่ไม่ได้เดือดนะ น้ำนิ่งๆสีสวยน่ารับประทานไหมครับ แล้วก็เติมเม็ดขนุนอีกหน่อยครับ เดี๋ยวเราจะชุบ ชุบให้เต็ม เต็มกระทะเลยนะครับ เติมไข่แดงนะครับ เห็นไหมครับ พอหยอดไป <coughs> ไข่แดงมันก็จะแตกพร่าออกมาด้านข้างนะฮะ ทำให้เม็ดขนุนเนี่ยดูสวย ถ้ามีปีกข้างๆนะครับ จะดูสวยน่ารับประทานมากขึ้นนะครับ อันนี้ตั้งใจทำ มากครับ <coughs> สีสวยมาก เสร็จแล้ว <coughs> เสร็จแล้วเราก็นำไปตั้งไฟอีกครั้งนะครับ ให้ความร้อนเนี่ยช่วยให้ไข่ ไข่แดงนะครับ ที่เราชุบนะครับ สุก แล้วก็เนื้อเม็ดขนุนเนี่ยได้โดนความร้อนให้มันสุกอีกครั้งนะครับ สีเขาจะออกดำๆหน่อยนะครับ ไม่เหมือนเม็ดขนุนที่ทำจากถั่วเขียวผ่าซีก อันนั้นเขาออกเหลืองเลยสวย อันนี้ก็จะออกเข้มๆนิดนึงนะครับ แต่เปลือกนอกก็จะคงความเหลืองสวยของไข่แดง ไข่แดงอยู่นะครับ น่าทานไหมครับ ตักขึ้นมาพักไว้ก่อน สีสันสวยงามไหมครับ อยากชิมสิท่าสวยงามน่าทานมาก นี่เราก็แพ็คใส่กล่องนะครับ เมื่อวานเราไปเยี่ยมมารอบหนึ่งแล้วนะครับ เยี่ยมไปหลายท่านเลย วันนี้ไม่ครบ เราก็เลยทำเพิ่มอีกนิดหน่อยนะ นี่เราก็ไปเยี่ยมทีละบ้านนะครับ ขอบ ขอบคุณเขานะครับ ที่มาเยี่ยมเราตอนที่เราป่วยเป็นโควิด นำข้าว น้ำ นม ผลไม้ เครื่องดื่ม บำรุงกำลัง วิตามินซี อะไรต่างๆเยอะแยะมากมายครับ มาเยี่ยมเราไว้ ลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตามให้ด้วยนะครับ